ทยอยออกมา ก็สินค้าหลักตรงนี้ก็จะเป็นชุดนี้สังฆทานชุดนี้ลูกค้าจะเอาไปขาย
อ๋อไอแบบนี้เหรอคะ
ขายส่งนี่ไปขายส่งลูกค้าไปขาย
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้199ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
199จะมีเนี่ยน้ำยาล้างจาน ทิชชู่ช้อนส้อม ค่ะ
นี่ชุดเท่าไหร่นะคะ
199 บาท มี
คือไม่
ขันน้ำมีจานมีผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็มีน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่แล้วก็มีน้ำยาล้างจานฟองน้ำ
อันนี้คือราคานี้คือแบบ
คือแต่ไหนแต่ไรไม่ได้ปรับเลยค่ะ แล้วก็มียาด้วย
มีอะไรนะ
มียา
อ๋อมียา
พาราค่ะ
ส่วนใหญ่จะเน้นราคาประมาณเท่าไหร่คะ
199ค่ะลูกค้าเอาราคาที่อยู่ประมาณ100 กว่าบาท จะขายง่ายกว่าแล้วส่วน200 กว่า300 กว่าจะเป็นของบริษัทแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาจากต่างอำเภอเขาจะซื้อแบบนี้เลย
ก็ซื้อเป็นชุดเราขายโปรขายแถมลูกค้าก็20 ชุดแถม1 ชุด
อันนี้เหรอคะ
ค่ะไปขายส่งได้ค่ะ
เหมือนกันเลยไอ้แบบนี้
อันนี้ขาย199เหมือนกันอันนี้จะเน้นข้าวสาร น้ำตาลเกลือเนี่ยเขาจะใช้ในเครื่องนำทางแต่ตอนนี้ลูกค้าก็มาหันมาใช้เป็นสังฆทานมาถวายทั่วไปเพราะนำทางก็จะเป็นเครื่องครัวต้องมีพวกข้าวสารน้ำตาลเกลือมียามีน้ำไม่ครบ
ได้ประโยชน์ด้วยนะ
ค่ะ นี่จะมีทิชชู่จะมีทิชชู่มียาทิชชู่น้ำข้าวสารน้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำอันนี้จะเป็นชุดนำทาง
อันนี้มีอะไรบ้างนะคะ โอ้แต่ว่าเอามาทำเป็นเครื่องสัง
เอาแต่ทีนี้ลูกค้าก็จะไปใช้เป็นเครื่องสังฆทานได้ถวายทั่วไปเพราะข้าวสารน้ำตาลเกลือที่วัดเขาใช้อยู่แล้ว ค่ะ
น่าจะเป็นที่นิยมของลูกค้านะ
ใช่ใช่แล้วราคาย่อมเยาด้วยราคาไม่สูงข้าวสารเขาก็เห็นอยู่แล้วข้าวสารน้ำตาลเกลือพวกนี้คือของสินค้าหลักที่ต้องใช้อยู่แล้วแต่ละวันค่ะ
การที่เรากลับมาใช้ของแบบนี้เป็นเครื่องสังฆทานอย่างนี้มันทำให้ขายง่ายขึ้นไหม
ขายง่ายขึ้น ลูกค้าจะชอบเอาของสั่งของซื้อของที่ประเภทแบบ ใช้ได้จริงนะคะถ้าตามบริษัทมันก็จริงบางอย่างที่เขาเห็นว่ามัน ไม่ ตอนนี้มันมีข่าวเยอะในทีวีเรื่องสังฆทานเนี่ยของบริษัทแต่ทีนี้
บางทีแบบ ซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้จริง
ใช่ใช่แต่ทีนี้แบบเนี้ยเขาเห็นแล้วเห็นคุณภาพเห็นของอยู่แล้วมันเป็นสินค้าพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่นะ
อันนี้เราจัดเองใช่ไหม
จัดเองจัดเองค่ะ
จัดไปเยอะไหมคะปีนี้
จัดเยอะก็นี่ก็ยังทยอยทำก็ส่วนมากน้องจะทำที่50ชุดครั้งละ50ชุด ค่ะแต่พวกสังฆทานพวกนี้เป็น100ชุดอยู่แล้ว ค่ะสต็อกมันอยู่ข้างบน
แสดงว่าคือลูกค้าเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องเลือกซื้อมากขึ้น
เลือกซื้อมากขึ้นแต่ส่วนมากลูกค้าที่เหมือนเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยจะให้ผมทำเป็นถาดหน่วยงานราชการจะให้เราสั่งเขาระบุสินค้ามาหรือว่าระบุราคามา อาจจะเป็นเหมือนธนาคารหรือเทศบาลหรือหน่วยงานต่างๆอ่ะเขาจะให้เราจัดทำบรรยากาศตอนนี้ก็คือส่วนมากจะเป็นร้านค้าก็จะสั่งไปเตรียมเอาไว้ ค่ะก็ลูกค้าปลีกก็ซื้ออยู่เรื่อยๆแต่ร้านค้าก็จะสั่งเตรียมของไว้ก่อนแล้วค่ะค่ะส่วนมากที่ร้านจะเน้นขายส่งด้วยค่ะ ค่ะ399 399 300กว่าบาท399เนี่ยค่ะจะไม่เกินแต่มันก็มีหลายตัว นี่ของบริษัท ก็จะมีโอวัลตินแล้วก็มีสินค้าที่ว่าโอเคอะค่ะแต่ทีเนี้ยบางทีอาสนะที่วัดเขามีเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ทำมาแบบ ทีนี้ลูกค้าก็เลยอาจจะเน้นของ
ลูกค้าก็ เน้นของที่ว่าบางอย่างก็ตัด ด้วยความที่จะ save ราคาด้วยแล้วก็ประหยัดไอ้ตรงนี้ด้วยก็เลยเอาแค่สินค้าหลักๆไปตรงนั้นค่ะ
เพราะพวกนี้